ค่ะกลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงต่างประเทศกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของเทศกาลออสการ์นั่นเองค่ะสำหรับปีนี้นะคะ ก็มีการถ่ายรูปร่วมกันออกมาแล้วนะคะ กับผู้เข้าชิงรางวัลออสการ์ครั้งที่ 87 บรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ถือเป็น ธรรมเนียมสำหรับงานออสการ์ไปแล้วนะคะที่ก่อนจะมีการมอบรางวัลทาง
Anybody have your name tags on? Please take it off. Anyone?
ประธานและคณะกรรมการ
Good, good.
Academy ค่ะ จะเชิญผู้เข้าชิงรางวัลในแต่ละสาขา
Big smile up at the red light.
มาถ่ายรูป class photo ร่วมกันค่ะ โดยในปีนี้มีทั้งนักแสดงผู้กำกับรวมถึงทีมงานเบื้องหลังหนังคุณภาพหลายเรื่องที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Makeup Artist ค่ะ Sound Mixers นะคะ Production Designers และทีมงานในตำแหน่งต่างๆ
Ready on to the next.
มาร่วมกันถ่ายภาพร่วมกัน
Thank you, Neil Patrick Harris.
เป็นที่ระลึก
A big hand for Neil, but everybody stay.
ค่ะ โดยการ ถ่ายรูปร่วมกันหรือว่า Oscar Class Photo นะคะประจำปี
Ladies and gentlemen, the Academy Awards nominees class of 2014.
นี้ จัดขึ้นที่โรงแรมเบเวอรี่ฮิล ตัน เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะ
We're going to take four more pictures of you.
โรซามันไพค์นะคะ นักแสดงสาวเจ้า บทบาทที่ได้เสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม
Right up there at the red light.
จาก ภาพยนตร์เรื่อง
Three more, please.
Gone Girl ค่ะ รวมถึงนักแสดง และก็นักร้องหนุ่มผิวสีคัมมอนนะคะ
Big smile, if you will.
ที่ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาเพลงประกอบภาพยนตร์ยอดเยี่ยม
Two more.
จากหนังเรื่องเซลมาค่ะต่างก็เพิ่งจะเคยมาร่วมกันถ่ายรูป
Three in that.
ที่ถือเป็นเกียรติประวัติ
I was so close to a Broadway show with him, and now this.
ในอาชีพวงการ บันเทิงครั้งแรกเลยนะคะ ในขณะ ที่ริสวิเทอร์สปูนค่ะ
I could say I'm on stage with him.
แล้วก็ จูเลียนมัวร์นะคะที่ในปีนี้ได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ด้วยกันทั้งคู่
Yes, four more up at the red light, please.
ต่างก็เคยมาถ่ายรูปหมู่มาแล้วค่ะ
3, 2, 1.
โดยในปีนี้นะคะจูเลียนมัวร์
And 3, 2, 1.
ค่ะก็ได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี
And 3, 2, 1.
่ ยมนะคะ จากหนังเรื่อง Still Alice ค่ะ ถือเป็นตัวเต็งในสาขานี้เลยทีเดียวค่ะ
Are we satisfied?
ส่วนหนังและนักแสดงคนไหนที่จะคว้ารางวัลในสาขาไหนไปครองได้นั้น วันที่ 22 กุมภาพันธ์นี้ได้รู้กันอย่างแน่นอนค่ะ
We have the picture. Are we happy?
คลาสสิกมากๆ มีการถ่ายรูปหมู่ ไม่ใช่แค่ดาราเท่านั้น แต่ว่า ทุกส่วนนะเนาะไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเบื้องหลังก็มาถ่ายรูปกันหมดอย่างนี้
ค่ะ นี่เป็นภาพที่ระลึกที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆนะคะ
ใช่แล้วก็รอติดตามการประกาศผล 22 กุมภาพันธ์นี้นะคะ